เอออย่างงี้เกือบเอออย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเร็วขึ้นจริงว่ะ เอ้ยเอ้ยอ้าวเจ้าแอมพามาส่งอะไรเนี่ย
ไปไป
เนี่ยเหรอ ป่ะ
ปุ่นประตูนี้มาแล้วปุ่นวางแกโดนข้างหลัง
วางแล้ว
ปิดประตู
กลับ
มันอยู่บนหัวเรา
แม่งเอ้ยแย่แล้วกลับมา
เฮ้ย
กลับดีไหมวะ เอาเติมพี
มันอยู่บนหัวเรา
เออ
อยู่ข้างล่างแหละอยู่ข้างล่างแหละมา
มันขึ้นไปอยู่ในหัวเราเลยเหรอ
ไปอยู่นี่
ต้องขึ้นว่ะมาอยู่นี่ก่อน มาสู้เองมันอยู่บนหัวเรา
เฮ้ยตกบน
ใกล้ตายมาใกล้ตาย
เอามันเอา
ตัวอาตีใส่มาแล้ว ลงล่างหนึ่งขั้นเถอะลงล่างหนึ่งขั้นเถอะ
ลงเลยลงเลยลงเลย
กระโดดมากระโดดมา
โดดไงวะ
เติมของให้พร้อมมาตู้นอยู่เติมของให้พร้อม
มันยิงกันแล้ว
เดี๋ยวออกประตูนี้
ผมเติมแก๊สแล้วเอ้ยเติมฟินิกซ์แล้ว ต้องออกแล้วว่ะต้องออกแล้วต้องออกแล้ว
ไปพร้อม อยู่แค่นี้ก่อน
นี่มีคนเดือดอยู่มีคนเดือดอยู่ข้างขวา
โอ้ยชิบหายแอมชุบ
แอมเป่าทองแอมเป่าทอง
โอเค
โดน มีเสียงคนล้มว่ะอ้าว เจ้าแอมดูด้วยเราดิ โอ้ล้มเลยขอพลังเป่าทองครับขอพลังเป่าทองครับ โดน
ไหน
ชุบทองอยู่ชุบทองอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะตรงมุมตรงมุม
ตรงนี้
ชี้แล้วเอานิ้วชี้ใหญ่เลย
โอ้
โอ้ยคนลุ้นอ่ะ
จะปิงก็ปิงไม่ได้โดนชุบอยู่
แล้วจะพูด ก่อน
ที่ในปุ่นพูดผมไม่รู้เลยอยู่ไหนผมเห็นเองนะเนี่ย
เก็บทอง โอ้ย
ปุ่นบอกใครวะ
ขนลุกเลย
เห็นแต่ว่า ไม่ปิงก็ไม่ได้โดนชุบอยู่แล้วมันเห็นจังหวะสุดท้ายกำลังชุบทองเว้ยพอเธอปิงปุ๊บอ่ะไอ้พอเธอชุบปุ๊บอ่ะกล้องมันก็เปลี่ยนมุมใช่ปะไม่เห็นจะบอกไม่ถูกแต่คือไม่ใช่ตามันเห็นพอดีหางตามันเห็นพอดีว่าคนกำลังชุบทอง
เออ เออ เก็บทองเก็บทอง
แหม่ต้อง save เลยครับ
โอ้โหนุ้ยตายไม่ได้
เอามาดูแชมเปี้ยน Q0 มาด้วยกันแน่เลย
แชมป์ทอง
แม่
เออศูนย์หมดเลยอะไรวะ
งตั้งมาด้วยกันแน่เลย อะไรครับเนี่ย
เราเหมือนกับว่า
แอมโชว์ดิ โชว์แชมป์ที่แท้จริงให้มันดู
ตัดมา
แบบ
นี้ฮะ
ผมไม่มีปืนผมต้อง ขอกระบอกนึง
ตรงนี้ปืนดีตรงนี้ปืนดีอัน
เอามาแล้วมาแล้ว
ผมโบเทคเคาเลอร์
ไปผมเอาตาตัดลาย
โอ้ไอ้เฉยแรมเพจสองกระบอกโยนทิ้งกระบอกนึงโอเค
เฮ้ย301
นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
อ้าวไม่มีเกาะไม่มีเกาะ โอ้ยติดกล่อง
เอ้ย
เอ้ยมี
เอ้ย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  โดนระเบิดผมไม่ได้ ล้ม
ยังเหลือตัวหนึ่ง
ตู้นู้นเอ้ยบ้านนู้นมีนะ
เอ้ยข้างหลังอันข้างหลังที่เรากลับมา
ตัวเอง
เพื่อนกำลังมาเพื่อนกำลังมา เฮ้ยมันยังสู้กับบ้านใหญ่วะ
กระสุนผมไม่มีว่ะ นี่เราอยู่บ้านใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านสองหลังสองชั้นสองชั้น
บ้านสองชั้นเหรอ
มันสู้กันหรือว่ามันยิงกันเล่นๆวะเดี๋ยวนะ
กระสุน
ไม่มีเกาะ
อะไร
มีคนมามีคนมา
เลือด
เอา
ของม่วงนะของเธอไม่มีของดีเลยเหรอ
อ้าวเออ
มาแล้ว
เฮ้ยนี่ม่วงปลอม ปลอมน่าเกลียดเลย อ้าวอะไรวะ อยู่ในบ้านเปล่า
นั่นไงมันค้างอยู่มันหลุดว่ะ QC QC
อ้าว เฮ้ยใครสลิงวะ
อ้าว มามีคนมาปูนมีคนมา เข้าบ้าน
อุ้ยแอมไม่มีกระสุน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ทำไมมันสลิงยังไงไม่โดนแก๊สผมวะ
ตัวเดียวว่ะ
ใครมีกระสุนไลท์
ตรงไหน
นู่นนู่นนู่น
รูด
มันจะมาทำอะไรวะ
มาเก็บเพื่อนเปล่า ไม่ใช่แหละ
นั่นไงก็เอาตัวเดียวว่ะ ไปดิครับไปดิครับ
เอาดิ โอ้ยจุ๊จูเลย
พี่รอซื้อเปล่าถ้าพี่ไม่รอซื้อพี่ตายนะ อ้าวแว่งเอ้ย
เอ้ยยิงโดนเจ้าแอม โอ้
เฮ้ยไปอยู่นี้ก็ดีนะมันสูง ตรงนี้ผมไปเก็บของทองมา
ไปที่แอม
อย่างน้อยด้านหลังก็น่าจะปลอดภัยนิดนึง
วันนี้ทุกคนจะรู้หมดนะครับ
เราไม่สนแล้ว มีบ้าน
มาแล้วข้างหลัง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 
โอเคเฮ้ยเราสลิงไปที่อื่นไหมเราอยู่ตรงกลางกันเป็นแซนด์วิชไงไม่รู้อ่ะ
ปะ
ไปไปไป
ไง
ถ้าสลิงนี่อยู่ในวงปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ลงทางไป
อยู่แค่บ้านปุ่นพอ
เฮ้ยแอมตกว่ะเอาอีกแล้ว เฮ้ยแอมตกว่ะ
ไม่เคยตกลงไปลึกมากเลยวะ ต้องหาทางขึ้นมาให้ได้วะ มาแล้วมาแล้วยินเสียงแล้วยินเสียงแล้ว
ขึ้นไงวะ มีแม่บาสด้วย
ใจเย็นๆแจม
ได้แล้ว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 
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ร้องไห้แล้ว
นี่มีพี่เชียร์ด้วย
โอ้ยมีเชียร์มี
เนี่ยอยู่ข้างล่าง แม่น้ำแม่น้ำ
โอ้ยโลบ้าโยนไปไกลมาก
แม่น้ำเกาะแตกแม่น้ำเกาะแตก อีกตัวนึงยังอยู่
โลบ้าแม่งวิ่งไปทางนู้น
มีตัวนึงอยู่นี่
แปลว่ามันแยกกันแล้วเว้ยเพราะเพื่อมันตามโลบ้าไม่ได้เว้ย
ร้องไห้อยู่เหมือนแอมเมื่อกี้
นี่บนแท่นโอ้มากโอ้มากจังหวะโอ้มาก
มันคนละตี้วะ2-1ปะวะน่าจะ2-1น่าจะ2-1
ล้มไปหนึ่ง ในวันนั้นล้ม
สวยสวย ขอลงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน มันตัวลิงมันตัวลิงมันตัวลิงมานี่
นู่น เกาะทอง
มีคนชุบว่ะมีคนชุบชุบได้ไหนวะด้านหลังด้านหลัง
ไป
ใจไม่ทำด้วยเลยนี่ตรงของทองตรงของที่อ่านไม่หยิบอะตรงของที่อ่านไม่หยิบโอ้ยผมถูกยิงหนักมากโอ้ยล้มว่ะ
นอกวงด้วย ลงมาลงมา
ตายแล้วตายแล้วจะวิ่งเข้าบ้านนะประตูนั้นเปิดไม่ได้จะต้องวิ่งอ้อมอยู่เข้าอยู่ประตูนึง วางโดนมือก่อนเลยครับเตรียมครับวางโดนมือก่อนเลยครับ
วงปิดวงปิด
ต้องรีบไปปะวงจะปิดปะ
ใช่ใช่
พี่อ่านเติมเลือด เฮ้ย วง
ตรงหน้านี้เลยว่ะ หายผมจะโดนวง
แม่งแรงด้วย
โอ้ย
ล้มหนึ่ง
โอ้ยผมติดศพผมติดศพ
โอ้ยรอดได้ไงวะ
หมั่นไส้จริงๆผมเติมเลือดก่อน
มาตู้นอยู่มาตู้นอยู่ค่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆเติม
โดนนะ
เมื่อกี้เกือบแม่งเอ้ยเกือบตกหน้าผา
แจ มมีผลิตไหมน่ะแจมมีผลิตไหมน่ะแจมไม่มี
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร3
อันนี้
2 1แล้วแอมได้เลือดแล้วเลือดแอมเร็ว
โลบ้าแม่งเปิดของอยู่ ต้องยิงทำลายเสาโลบ้าว่ะไม่งั้นไม่ได้เปรียบ ยิงทำลายไปแล้ว
เอ้ยคิว2แล้วเว้ย เมื่อกี้แอมเหลือเลือดแบบ1
โลบ้าอยู่ตรงนี้
มันอยู่ไม่ครบแน่นอนมันอยู่ไม่ครบแน่นอน ทั้งนี่ไง
โดนเคเบอร์ไป45
สวยปุ่น
145ไม่ใช่45ผมตามเคเบอร์
มา แทนที่มาเลยมาแทนที่มาเลย
แอมมาอยู่บนอยู่บนอยู่บน
มาแล้วมาแล้ว
มึงอยู่ไหนสองตี้เนี่ยมึงอยู่ไหนอยู่นี่ล้มหนึ่ง
ไหนวะอัน
เออ
อยู่ข้างล่าง
ไหนวะ เยื้อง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 ทางนี้เอ้าโยนแกไม่ลง
นี่ เกาะทองเหรอ
หมดตี้เหลือตี้เดียว
ไหนวะ
มันไม่อยู่ในโดมเลยนะมันอยู่ไหนวะมันไม่อยู่ในโดมด้วย
นี่ไงก็แสดงว่าอยู่ในน้ำตรงนี้ไงนอกโดมโอ๊ยผมถูกยิงจากข้างล่างเนี่ยข้างล่างข้างล่าง ข้างหลังข้างหลัง
ไม่มันติดจันแล้วมันติดจัน
อยากเอาเคเบิลสองมาหาคูณสองเลยดิ
เกาะแดง
ตรงไหนเจ๊ ตายตายโอ๊ยผมตก โอ้เชื่อเขาเลย
มันอยู่ปูนมันอยู่นี่ปูนมันอยู่มุมนี้
ไปทางนู้นแล้วเหรอ อัดอติเข้าไปแล้วครับไม่โดน มันเป็นโลบ้าใช่ไหมมันก็จะบึกไปบึกมาใช่ไหม
มันเป็น มันเป็นออกเทนตัวนี้ออกเทน
โดนแก๊สอยู่โดนแก๊สอยู่โดนแก๊สตีผมละมันหนีวงมาโดนแก๊สตีผมละ
ผมอยู่ safe ข้างบนให้คนหนึ่ง
นี่
เย้สองตาติด
โอ้ ยดุ
สองตา
มาก
สองตาติดอ่ะ
ดุมากครับ
โอ
โอ้ยเฮ้้ยดุจริงว่ะ
เฮ้ยที่ผมยิงเคเบิลโหดว่ะ
แม่
เฮ้ย โอ้ยวันนี้ดุจริงครับ
แหมเชียร์เขา
เต้นหน่อยเขาผิวใหญ่
อาจจะไม่เต้นเออ ทีมชุดแดง
เฮ้ย
อ๋ออาจจะ
มาว่ะ
อาเฮเตอร์นี่มันโหดจริงๆโอ้โห
โอ้
สองตาติดแล้วครับ
LE อะไรสู้ L Star ครับ